โอ้โห โอ้ อ้าวมาแล้ว ไปกันใหญ่
ให้ดูเปล่ากันก่อนไหม จะดูเปล่ากัน
เฟนเดอร์
เธอไม่ตื่นเต้นหรอก
ตึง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 
แก๊ปอ้าวเงียบพี่เดี๋ยวเดี๋ยว
ดัชตึงตึงตึง
เขาเรียงเพลงมาให้เปิด
คิดว่าค่ะ
มันต้องมันต้องมันต้องไอ้อย่างนี้ไปก่อนให้หมดก่อนไหม
โอเค
แล้วค่อยมา ค่อยมาอันนี้
ก็ บนก่อน
นั่งรวมกันแล้ว นั่งรวมกันแล้ว
อ่ะ
มาแล้วเดี๋ยวแจกโจทย์เสร็จก็เล่นดนตรีต่อแต่เชื่อสิว่าแจกแล้วไม่เล่นแน่นอน
ใช่ไหมไหมคะ อืมมันไม่ได้เรียงทั้งหมดนะ
เทสทดสอบเราจะ เราจะเปิดแล้วเราจะบอกเลยไหมว่าเป็นของใคร หรือเราให้ฟังไปก่อน
แล้ว
ให้ฟังหมดเลยดีกว่าค่ะ
ให้ฟังไปก่อนเนาะ
อะไรจะตื่นเต้นอย่างนั้นวะ
เอาละครับ
ครูก็ตื่นเต้นค่ะ <laughs> ครูเพิ่งเห็นเนี่ยค่ะ โอ้
สุดยอดแห่งความ
เพลงแรก
วีคนี้เราเป็นเพลงเร็วนะครับพี่รัก ใช่เพลงเร็วหมดเลย
นั่งเลยนั่งเลย
เอาครับ สนุกเต้นกันกระจุย
อาจจะดังหรือเปล่าเนี่ย
ไปครับ
เมื่อคิดให้ดีโลกนี้ประหลา
ให้ดีโลกนี้ประหลาด
ด บุพเพสันนิวาสที่ประสาทไว้รัก
ถูกใจ ได้สิ
ผู้ไกล ผู้เหงา รักยังคอยเฝ้าชม
โอ้ คอหนูไหมคะ
คอยพิรมเรื่อยไป
เพลงแรกเพลงนี้คือเพลง บุพเพสันนิวาส
น้ำขวางหน้าขอบฟ้าขวางกัน
ชื่อเพลงนี้ บุพเพสันนิวาสนะครับของชาญเวียงแขนะครับ
คิดให้ดี
ให้ได้พบ
เพลงเก่าล่าสุด
ประหล
พบรัก
เพลงเก่าล่าสุด
าด เออเพลงนี้เอามาทำใหม่อีกทีนะ
เป็น Old Release
ห่างกัน
และเพลงต่อมาเพลงที่สองของ
แค่ไหน
มัน
คอนเสิร์ตสัปดาห์ที่สิบเอ็ด
เพลงไทยเลย
ถูกอ่ะใช่ใช่ใช่ค่ะ จากแผ่นดินถิ่นโพ้นทะเล
ใช่เหรอ
ไม่ใช่
เวอร์ชันนี้
มาแล้วมาแล้ว
เพียงคำเดียวที่ปรารถนา
ดีได้ไงเลยเพลงเนี้ย
ใจ
แม็ก แม็กนั่งนั่งเลยอ่ะแม็ก แม็กวีคที่แล้วนอนตีสี่วีคนี้นอนหกโมงเช้า
เพลงนี้คือเพลงเพียงคำเดียวของคุณสุเทพวงศ์กำแหงครับ
คำคำนี้มีค่า
และเพลงที่สามของคอนเสิร์ตสัปดาห์ที่สิบเอ็ด เอ เอฟ หก คือเพลง
เพียงดังดู
มีเป็นร้อยเพลงที่ขึ้นอย่างนี้ <laughs> เสียงสตริง
วันนี้ไง ยิ้มอยู่คนเดียวอ่ะ โค ยิ้มอยู่คนเดียว ขึ้นมาก็อ๋อแล้ว นั่น
โอ้ย
intro ยาวจัง
ตอนนี้ล่องเรืออยู่ไม่ใช่
โรยาแท้
เพลงนี้ก็มี มิวสิก เอฟ สี่ เคยร้องไว้ เพลงนี้คือเพลงจงรักนะครับของคุณสุเทพวงศ์กำแหง และ เพลงที่ สี่ สำหรับคอนเสิร์ตวีคที่สิบเอ็ด เอ เอฟ หก
อุ้ยจะต้องมีแบบ
เป็นเพลง
ไม่เป็นไร
เฮ้ย
เตอเตอ
เออเอออะไรเนี่ย
แน่นอน มันนะเพลงนี้
บอกบอกหัวใจตอนหรือเปล่าเพลงนี้
ฮะ เพลงนี้
หายว่าเห็นกุหลาบกระจาย
ร้องไห้แล้ว
เพลงนี้คือเพลงกุหลาบในมือเธอนะครับของคุณชรินทร์นันทนาคร โอ้ยแต่ละเพลงที่เราร้องนี่เป็นของศิลปินแห่งชาติทั้งนั้นเลย เพลงที่ห้า สำหรับคอนเสิร์ต วีค สิบเอ็ด AF6 ที วี
อมตะนิรันดร์กาล
ตอนแรกเลย
แอนได้ไป แท้จริงคุณคือโจรป่า คนคนคน
คนบาปโจรป่า เพลงนี้คือเพลงจำเลยรักนะครับของคุณโซลีผกาพันธ์
ที่เขาเอามาเป็นเพลงประกอบละครเหรอคะ
ใช่แล้วครับ
เอ็ดพอรู้จักเหรอคะ
รู้จักอ่ะ
เจ็บกองรู้จัก อ่า ห้าเพลงห้าเพลงนี้เป็นเพลง ลูกกรุงนะครับ
แต่อีกห้าเพลงหลัง
อ่า
อยากให้หนูต้องเปลี่ยนอารมณ์อะไรเลยแบบ
โอเคตอนนี้ก็เรารู้อยู่แล้วว่าเนี่ยมีห้าเพลงที่เป็นเพลงลูกกรุง นะครับอันนี้ เป็นเวอร์ชั่นหลัง ที่เราจะต้องเจอกันสำหรับสัปดาห์ที่สิบเอ็ดนี้ ซ้อมแล้วฟังเลยครับ
เฮ้ยเพลงการ์ตูน ใช่เปล่าใช่แล้ว
ไม่ใช่โดเรมอนไม่ใช่โดเรมอน
จริง ฉันว่าช่วย โอ้ยจะตัดได้ยังไงวะเนี่ย ลูกนี้กู
เทียนไม่มี
ตัวต้องให้มาก
เข้าเข้า
ตาเขียนเขียนอย่างนี้นั่นแหละ ปากล่างนี้เลยปากล่างนี้นั่นแหละ ปากกระเต่าหน่อยปากกระ
ฟันฟันฟัน
เพลงนี้คือเพลงเหมยหัวนะครับของเติ้งลี่จวิน
ฟังเลยจริง อุ้ยยืนกันเถอะอย่านั่งเลยจริง
ต่อไปฟังเพลงที่ เจ็ด ของคอนเสิร์ตวีคที่สิบเอ็ด
ต้องมีเทียง ต้องมีว่าเนี่ยจริง
เป็นโนคลาสสิกด้วยนะ
เพลงนี้คือชื่อเพลงว่า Fate Reverse นะครับ เอส จี Wannabe featuring Kim Jong Wook นะครับ ประกอบภาพยนตร์ East of Eden นะครับ